ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่ใน map The Forge นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ก่อนจะไปใช้สคริปต์ก็ฝากโหลดตัวรัน Ninja หรือว่าตัวรัน Delta เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เอาไปใช้สคริปต์ก่อนนะครับผมและในตอนนี้เราก็จะไปรันสคริปต์เลยนะครับพอรันสคริปต์มาแล้วมันก็จะให้เลือก map นะครับผมเราก็มาเลือก map The Forge นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ออโต้ฟาร์มขุดแร่นะครับผมแล้วก็จะเป็นการ auto ในการทำให้เราตีเหล็กหรือว่าตีดาบของเรานะครับผมก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่มีวันแตกนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับผมมาที่เมนู Desync ก่อนนะครับผมเพราะว่า Desync ตัวนี้มันจะทำให้เราไม่โดนเตะโดนแบนถ้ามันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับผมก็สามารถใช้ Desync ได้ถ้ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบว่าที่ไม่สามารถใช้ Desync ได้ก็คือกากบาทนะครับผมก็ให้เรากด enable ไปเลยนะครับผม enable desync ตรงนี้นะก็มันจะย้ายเซิร์ฟให้เราอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ถ้าเราเปิด Desync ไปแล้วนะครับผมเราก็มาที่เมนู Mine หรือว่าเมนูขุดแร่นั่นเองนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถเลือกแร่ที่มันแบบว่าโกงหรือไม่โกงนะครับผมคือแร่ที่เป็นออกหรือว่าแร่ธรรมดานะครับผมนี่เห็นไหมพี่ก็จะเลือกให้ดูนะครับผมว่าตอนนี้พี่สามารถขุดอะไรได้บ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น target นะครับผมเราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับก็ปล่อยแบบว่าให้มันเป็นตามอัตโนมัตินะครับมันก็จะปกติของเรานะครับผมในการที่เราจะไม่โดนสงสัยนั่นเองนะครับก็ใครที่แบบว่าอยากเปิดให้เราแบบว่าตีอัตโนมัติไปด้วยแล้วก็ตี เอ็น พี ซี ที่เป็นเป็น enemy นะครับผมคือศัตรูได้นะก็เปิดตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชันในการ auto ตรงนี้นะครับผมนี่มันก็จะ warp ไปตีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะ warp ไปเรื่อยๆ warp แบบช้าๆนะครับผมถ้ามันช้าแบบนี้ก็ไม่ต้องไปสงสัยนะครับผมมันก็จะกันการดึงนะครับผมก็คือเราจะไม่โดนดึงนะครับถ้ามันเร็วไปมันก็จะโดนดึงกลับมานี่ก็จะเป็นการขุดแร่นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะถ้ามันแบบขุดไปแล้วนะครับผมมันขึ้นเครื่องหมายสีแดงๆตรงนี้เราก็กดฟังก์ชันปิดเปิดใหม่นะครับผมมันก็จะหายไปนะน้องชายก็จะประมาณนี้นะครับผมในการฟังก์ชันในการใช้สคริปต์ในการขุดแร่นะครับผมพี่ก็จะมาโชว์ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมเป็นฟังก์ชันในการ auto ตี enemy นะครับผมแต่ตอนนี้พี่ก็ขอในการขุดแร่ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่เสียดายในการขุดแร่นะครับแร่มันจะแตกอยู่แล้วนะครับผมนี่พอแตกแล้วนะครับผมเราก็ปิดปุ๊บแล้วก็ไปที่เมนูม็อบตรงนี้นะครับผมนี่ มันก็จะเห็นหมดเลยนะครับผมว่าเราต้องการจะฟาร์มตัวอะไรนะครับพี่ก็จะเลือกเป็น Axe Skeleton ก็คือไอตัวกระดูกถือขวานนะครับผมมันก็จะวาร์ปมาประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับก็ถ้าใครอยากใช้นะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะพี่ก็จะทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมก็คือใต้คอมเมนต์นั่นแหละน้องชายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการหาสคริปต์มาแจกนะครับผมเพราะว่าพี่จะหาสคริปต์ที่ไม่มีคีย์มาแจกนะครับก็ถ้าใครอยากให้พี่แจกสคริปต์ตัวไหนอีกก็เม้นบอกพี่ได้เลยนะครับพี่ก็จะหามาแจกเรื่อยๆนะครับผมพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ พี่ไปละบ๊ายบาย